สวัสดีครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับสำหรับติวสอบนะครับกพ.ข้าราชการ วันนี้อยู่กันเรื่องนะครับอนุกรมนะครับมาดูข้อแรกครับ3 9 6นะครับ16 11 25 18 36แล้วให้หาครับลำดับถัดไปคือเลขอะไรนะครับ นะใครที่สะดวกนะครับลองพอสแล้วลองทำเองก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะครับหลักการครับเรามาดูกันนะครับสำหรับลำดับอนุกรมนะครับมันจะมีความต่อเนื่องนะครับที่เป็นเขาเรียกว่า pattern นะครับ ในข้อนี้ครับเฉลยเป็นยังไงนะครับอย่าง9เนี้ยนะครับมันคืออะไร มันคือ3กำลัง2ถูกไหมนะครับ16ครับคือเท่าไหร่ครับ4กำลัง2 25คือเท่าไหร่ครับ5กำลัง2 36คือเท่าไหร่ครับ6กำลัง2เพราะฉะนั้นถ้าหลังจากนี้น่าจะเป็นอะไรครับ7กำลัง2นะครับแต่เขาไม่ได้ถามเนาะเขาถามตัวนี้ นะครับเขาถามตัวนี้ เพราะนั้นครับเรามาดู3มา6ครับ6ครับมา11ครับ11ครับมา18ครับ แล้วก็18ไปเป็นอะไรเอ่ยนะครับมาดูครับ3กับ6ห่างกันบวกอะไรครับบวก3 6กับ11ห่างกันเท่าไหร่ครับบวก5นี่ครับ11 18ครับห่างกันบวก7เพราะฉะนั้นตัวต่อไปควรห่างเท่าไหร่ครับบวก9นั่นเอง นี่ครับเพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ มันจะต้องบวกเท่าไหร่ต่อบวก9นะครับ18บวก9เป็น27นั่นเองนะครับเป็นคำตอบ นะครับยากไหมนะครับจริงๆอนุกรมเนี่ยมีข้อสอบหลากหลายแนวนะครับก็เดี๋ยวผมเอามาแชร์เรื่อยๆนี่ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ ใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับลองทำข้อต่อไปกันดูนะครับข้อที่2ตัวแรกครับ68นะครับตัวที่2ครับ83ตัวต่อไปครับ128ตัวต่อไปครับ203ถามว่าตัวถัดไปนะครับเป็นเลขอะไร ไปลองทำกันดูครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเฉลยกันเนี่ยข้อสอบนะครับหรือว่าแนวข้อสอบเนี่ยนะครับมันมีทั้งแบบง่ายแล้วก็แบบยากนะครับนะแต่ผมขอสอนแบบง่ายๆไล่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเผื่อว่าใครที่ยังไม่มีพื้นฐานนะครับหรืออาจจะไม่ชอบเลขไม่ชอบคณิตนะครับจะได้ตามกันทันนะครับก็ ฝากเอาไว้นะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ